คนที่เงียบหายไปตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นอย่างไร เขาเงียบหายไป นิ่งเงียบ ชีวิตเขาเป็นอย่างไร สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับเขา เป็นอย่างไรบ้าง พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา เทพจันทร์ พระพาย ดูเขาเป็นอย่างไร พระนางสุพรรณมัจฉา ความเหมือนเขาต้องเผชิญกับเรื่องราววุ่นวายใจวิตกกังวลต้องเลือกต้องตัดสินใจเขาทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ เหมือนเขากับคุณอยู่ไกลอยู่ห่างกัน การศึกษาเขาเรียนรู้กำลังศึกษารู้เขากำลังเหมือนมุ่งมั่นนะเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องชีวิตเรื่องเรียน ทุ่มเทให้กับ การศึกษาเล่าเรียนการงานความประสบผลสำเร็จในชีวิต เรียนรู้เรื่องราวมากมายในตอนนี้ทุ่มเทให้งานเงิน เรื่องชีวิตแล้วเขามีเรื่องที่แต่เขาวิตกกังวลอ่อนไหว แต่เขาต้องการเดินทางมาหาคุณติดต่อมาหาคุณ นิ่งเงียบหายไป นะเพราะเขายุ่งมีเรื่องยุ่งวุ่นวายที่เขายังต้องแก้ไขยังไม่ได้แต่เขาจะติดต่อมาหาคุณเขารักคุณคิดถึงคุณเขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันอยากดูแลคุณให้คุณดูแลเขาเพราะความรักเขาอ่ะเหมือนช้ากว่าจะสำเร็จสมหวังและเขากลัวสูญเสียคุณไป แต่เขาต้องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวมั่นคงแล้วก็มีพระพายด้วยคิดไม่ได้แก้ไม่ตกวุ่นวายใจ เหมือนเขามีความอดทนที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต แต่ก็ต้องมีอุปสรรคขวางหนามขวางกั้นโดยเฉพาะเรื่องความรัก ตัดสินใจไม่ได้ แต่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตเขาอ่ะเขาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเขา เก่งหน้าที่การงานแต่เรื่องความรักใช้เวลาแล้วเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้เขาทุ่มเท กับชีวิตการงาน หาทางออก เพื่อที่จะมาหาคุณให้อยู่กับคุณ คิดถึงคุณเหมือนเขามีคุณอะเพราะเป็นคู่กันอะหัวใจเขาความรักเขา มีแต่คุณ อยากดูแลคุณให้คุณดูแลเขามีความสุขมีคุณคิดถึงคุณ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้นะแต่เขาต้องเลือกต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงอะต้องเลือก แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เพราะพระพายความวุ่นวายต้องใช้เวลาต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงไม่ได้